ตะกร้อตกปลาแบบทองแดง เป็นแบบแนว ดี ไอ วาย เอาลวดนะครับ ทองแดงที่มาจากสายไฟที่เดินในบ้านนี่แหละ เอามาดัดนะครับ ให้ได้รูปทรงเป็นเหมือนตะกร้อ แล้วก็บัดกรีด้วยตะกั่ว มีหูสองหู ไม่มีลูกหมุนใส่ นี่ก็ต้องไปทำสายอะไร ก็ต้องไปทำสายชิ่งนะครับ ใส่ลูกหมุนเอาเอง แล้วก็ ต่อตะขอเอา ผมว่ามันก็คลาสสิกดีนะครับ คลาสสิกดีใช้งานได้ดี มีเบี้ยวบ้างนะ บางจังหวะแบบตีไป หรือบางทีแบบบีบลำบีบอะไรอย่างเงี้ยนะ ไปโดนจังหวะที่แบบว่า อะไรอะ เข้าตรงมุมตรงสันนะแต่เบี้ยวเราก็ดัดได้นะครับ ใครยังใช้ตะกร้อทองแดงแบบนี้อยู่ในการตกปลาบ้างครับ ขอเสียงหน่อยครับผม ผมชอบนะ ผมซื้อลูกใหญ่ เวลาปั้นลำมันง่ายดีครับ เวลาตีล้างก็ง่ายดีนะ ดีกว่าตะกร้อเกลียวที่เป็นเกลียวสปริงนะครับ แต่จะหาซื้อยากหน่อยนะครับ แถวบ้านผมมีขายอยู่แค่ร้านเดียวครับ ที่เหลือไม่มีใครขายแล้ว แต่ท่านอยู่ในโซนภาคกลางต่างจังในกรุงเทพอะไรนี้อาจจะยังหาง่ายอยู่เนาะ อืมโอเคครับ